สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเรณูมาแล้วจ้า วันนี้ก็หลังจากเลิกงาน วันนี้ก็เลิกงานแล้วก็สาวเรณูยังไม่ทำอะไรค่ะ เพราะวันนี้ทำงานทั้งวัน เลิกงานก็เหนื่อย ก็เลยว่าจะมาให้ดูบรรยากาศ ตอนนี้ผักเริ่มเกิดเริ่มแตกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ โอ้ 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 ดูผักสลัดสาวเรณูกวางตุ้งกวางตุ้งคะน้าค่ะ โตหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังปลูกข้างนอกไม่ได้ค่ะ ดู นี่ค่ะ ดู ตอนนี้สาวเรณูยังปลูกข้างนอกไม่ได้เด้อจ้ะ รอ รออากาศให้นี่ก่อน โอ้ อะไรมากัดของสาวเรณูเนาะ นี่เนาะ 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 แต่สาวเรณูต้องเอาเปลือกไข่มา นี่ก็เด้อ จะให้ชมเด้อจ้านี่ อันนี้งอกแล้วค่ะ งอกแล้ว ผักชี ผักชีไทย อันนี้ผักกาด ผักชีลาว ดูค่ะเนี่ย งอก งอกหมดแหละ งอกหมดแหละ นี่ แล้วก็ดู ทางนี้ก็ อันนี้สาวเรณูปลูกหลายไว้ ลืมละ อันนี้ก็งอกแล้วค่ะ สลัด อันนี้รู้สึกว่าจี ไอ้นี่ค่ะ เขาเรียกอะไรนะ หอมค่ะ หอมแดง ยังไม่งอก โอ้ อันนี้แตกแล้วเด้อ นี่ค่ะ นี่ นี่แตกแหละ นิดๆหน่อยๆ โอ้ นี่ผักสลัดอะไรเนาะ นี่ คืองอกเยอะแล้ววาย โอ้ ฝนตก จะเจาะรู เจาะรูให้น้ำเข้า โอ้ พออากาศตอนเย็นยัง 2 องศาอยู่เลยค่ะ ตอนนี้ Sweden Sweden ตอนนี้ สาวเรณูเจาะรู เจาะรูน้ำ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดค่ะ เพราะตอนเช้า เนี่ยผลงาน วันนี้สาวเรณูยังไม่ทำอะไรมาก ก็เลยมาถ่ายวิดีโอจ้ะ ถ่ายวิดีโอให้ดูบรรยากาศ โอ้ สาวเรณูยังไม่งอกเลย นี่เด้อ โอ้ ปีนี้อากาศเย็น ค่ะ วันนี้ก็มาดูบรรยากาศคร่าวๆก่อน วันนี้อากาศ อาทิตย์นี้สาวเรณูก็หยุด หยุดอาทิตย์ หยุด 3 วัน พรุ่งนี้ทำงานเลิกบ่ายโมงก็ ถ้าอากาศดีสาวเรณูก็จะมาให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศ นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไว้อันนี้ก่อน ปิดลมก่อน ตอนนี้ วันนี้ 7 องศาค่ะ มีลมเลย นี่ มาให้ดู เริ่มแตกแล้ว นี่ ดอกไม้ ดอกไม้ นี่ ดูดอกไม้สาวเรณู ดูเด้อค่ะ เดี๋ยว ดู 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 โอ้ อันนี้องุ่นยังไม่แตกเลยเด้อค่ะนี่ องุ่น องุ่นยังไม่เห็น โอ้ อันนี้ออกดอกเลยเด้อค่ะนี่ โอ้ เริ่มแตกแหละ อันนี้ดอกเขาสวยมากค่ะ ดอกสวย อันนี้กุหลาบหิน อันนี้ทิวลิปค่ะ ดอกทิวลิป ยังไม่ออกนี่เลย นี่ต้นกุหลาบสาวเรณู โอ้ ออกใบเยอะแล้วนี่ ใบ นี่ โอ้ ดู ดูอีหลาท่านี่สาวเรณู นี่ก็ดอกไม้ ดอกไม้กำลัง อุ้ย ตอนนี้ อันนี้สาวเรณู นี่ ลูกเขาค่ะ สาวเรณูว่าจีเอาไปเพาะให้คนแก่ที่ทำงาน สาวเรณูว่าจี อันนี้ดอกเดียวทิวลิปเด้อค่ะ สาวเรณูมีไม่ค่อยเยอะ แต่บ้านคนอื่นเขาบานหมดแล้ว บ้านสาวเรณูยังไม่บานเลย กำลังสวยค่ะ ตอนนี้กำลังสวย ดอกทิวลิป อันนี้ก็หอม ไหนดอก นี่ นี่ ดอก ดอกเขา อันนี้คล้ายๆดอกหอมเหมือนดอกกุหลาบเด้อค่ะนี่